สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า น้าแต่เว้นระยะการไลฟ์เพราะอะไร นายสั่งหรือถูกข่มขู่ วันก่อนน้าแต่พูดถึงผู้เสียผลประโยชน์ จากความจริงหลายประการในคดี รวมทั้งพฤติกรรมของจำเลยถูกเปิดและอาจจะเป็นที่มาของการข่มขู่ทุกรูปแบบที่จะให้น้าแต่หยุดการไลฟ์ ทั้งที่เราเห็นจนชินตาจากปกคลิป ของการข่มขู่ทุกรูปแบบที่จะให้น้าแต่หยุดการไลฟ์ อย่างที่เราเห็นจนชินตาจากปกคลิปของช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว ทำนองเบาได้ก็เบา หรือคำพูดบางคำที่ออกทำนองว่าผมจะด่ามันจนกว่ามันจะเลิกด่าลุงกับป้า แล้วใครคือผู้เสียผลประโยชน์เราต้องมาดูว่าใครได้ประโยชน์จากความดังของสองจำเลยเมื่อความดังดันเสื่อมพวกที่เคยได้ผลประโยชน์นั่นแหละที่เสีย ผลประโยชน์ของวงวานสองจำเลย เป็นผลประโยชน์แบบเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้าเชื่อจำเลยยังดังยังใช้อ้อน FC ได้ คนถ่ายคลิปจำเลยก็จะพลอยได้ยอดวิวยอดซับและมีคนซื้อสินค้าผ่านช่องเพื่อสนับสนุนจำเลยและยูทูบเบอร์ที่ตนชอบ ยิ่งมีคนรุมถ่ายหลายช่องผลประโยชน์ก็จะย้อนคืนมาสนองกับจำเลยมากขึ้นในรูปของการกระจายฐานแฟนคลับเท่ากับตลาดขายของที่กว้างขึ้น เมื่อไหร่ที่แฟนคลับถอย เริ่มไม่มีคนอยากดูอยากติดตามยูทูบเบอร์ที่ถ่ายก็จะมีรายได้ลดลงและในที่สุดก็เริ่มไม่คุ้มและต้องจากไป ไปหาอย่างอื่นทำเสริมดังจะเห็นได้จากหมู่บ้านยูทูบเบอร์เริ่มร้าง แต่บางรายลงทุนไปมากไม่ใช่เพียงแค่อยู่ไม่ได้ แต่ไปก่อหนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วหวังว่าจะได้เงินมากพอจากการถ่ายคลิปจำเลยแต่ต้องผิดหวังบ้านกำลังสร้างรถกำลังผ่อนการถ่ายคลิปจำเลยที่เริ่มเสื่อมไม่คุ้มหนี้สิน ก็ต้องหาทางให้จำเลยกลายเป็นคนดัง เรียกศรัทธาคืนมา โดยมองว่าน้าแต่เป็นคนทำให้ FC เสื่อมศรัทธาในตัวจำเลย แต่ความจริงเป็นดังที่น้าแต่เคยพูดไว้ ว่าถ้าจำเลยเป็นทองแท้ ใครจะด่ายังไง ก็ไม่กลายเป็นตะกั่วไปได้หรอก ยกเว้นเป็นตะกั่วชุบทองเคซัวซัวไม่ทนทานต่อเอนไซม์ในน้ำลายลอกทอง ความคิดของผู้เสียผลประโยชน์ที่ว่าหากหยุดน้าแต่ได้ ความดังของจำเลยจะกลับคืนนั้นผิดอย่างสิ้นเชิงเพราะจำเลยไม่ได้เสื่อมเพราะปากน้าแต่ แต่เสื่อมเพราะตัวเองและปากของคนรอบตัวจำเลยอย่างขาหมูลาเต้ มุฮีนั่นแหละ ลองคิดดูดีๆคนที่ฟังและเชื่อน้าแต่ ไม่ใช่ FC จำเลยดังนั้นไม่ว่าน้าแต่จะพูดอะไร กองเชียร์สองฝ่ายยังคงเดิม คนเกลียดจำเลยก็เชื่อ คนรักจำเลยก็ไม่เชื่อ แต่ทีนี้อะไรทำให้ฐาน FC ของจำเลยสั่นคลอน เพราะความคิดจะหยุดน้าแต่ ด้วยการตอบโต้หยาบคายเพราะคิดว่าถึงด่าถ้าด่าถึงแม่แล้วน้าแต่จะหยุดคนพวกนี้เลยดึงเอายายสมควรมาละเลงเพราะว่าคิดตื้นๆเอาหยาบเข้าว่า ถนัดแต่หยาบคายจุดนี้แหละที่ FC กลุ่มหนึ่งของจำเลยเริ่มร้องเฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้ว ทำไมลูกสาวถึงนิ่งปล่อยให้คนด่าแม่ แถมยังมีท่าทีบางคำเหมือนพึงพอใจที่แม่โดนด่าเสียบ้างประกอบกับหลายเหตุการณ์ที่หลุดออกมาการสนับสนุนให้พ่อบอกลาแม่ ให้ขาหมูเข้าไปยุ่งตำหนิแม่ตนว่าลำเอียงมันทำให้ FC หลายคนของจำเลยตาสว่างว่าจำเลยทั้งสองเห็นแก่ผลประโยชน์ชื่อเสียงมากกว่าบุพการี จุดนี้นี่แหละที่ทำให้ชื่อเสียงของจำเลยตกต่ำไป บวกกับชื่อเสียเรื่องชอบเนรคุณจากเหตุการณ์กับทนายชุดเก่ากับพระอาจารย์แล้วทีนี้กับแม่ตัวเองตรงนี้แหละที่ทำให้คนหมดศรัทธาและเชื่อในเรื่องที่น้าแต่พูดมากขึ้น ดังนั้นผู้เสียผลประโยชน์ทั้งหลายไม่ว่าจะพวกลงทุนสร้างบ้านลงทุนผ่อนรถน้าแต่จะไล่ด่าจำเลยหรือไม่ วันนี้หากจำเลยยังเพิกเฉยกับการที่ขาหมูเข้ามาวุ่นวายทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องคดีการทำงานของทนายชุดใหม่ยังให้มุฮีหยาบคายกับแม่ตัวเองแบบนี้ จำเลยจะตกต่ำไปเรื่อยๆจนถึงแดนประหาร อันหนึ่ง ระยะนี้มี FC ผู้ใหญ่ใจดี เปย์ให้ยูทูบเบอร์อย่างหนัก เพื่อเป็นการบอกว่าถ้ายังอยู่กกอก อวยจำเลย ทุกคนก็จะได้รับสิ่งตอบแทนที่เป็นอีกยุทธการกู้วิกฤตศรัทธาด้วยการใช้เงินซื้อใจ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ป้าพูดถูกทุกเรื่องมีเหตุและผล ป้ายานผู้มาก่อนการ ถูกต้องครับมัวโทษแต่คนเห็นต่าง ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าจำเลยมีทีมวิจารณ์ที่มีคุณภาพมีคุณธรรมฉลาดแก้เกมชะตาของจำเลยจะดีกว่านี้ ไม่ต้องเรียกเรตติ้งด้วยการเล่นตลกใส่วิก ปัญญาอ่อนวนๆกันไปตรงไหนจริงก็ยอมรับชี้แจง เมาเยี่ยวกลางบ้านมันไม่ได้ผิดมากมายยอมรับขอโทษเคยดื่มเคยกินเคยเมามันไม่แปลกเลยแต่ปฏิเสธทุกดอกแถทุกช็อตนี่แหละแปลก อีกไม่นานกระบวนการยุติธรรมก็เริ่มต้นอย่างจริงจังแล้วก็จะคอยดูว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือของปลอมก็เท่านั้นเองวงแหวนรอบนอกก็ทยอยเจอคดีกันไปเรื่อยๆ ได้แต่ใช้คำหยาบคายสะทุนด่าพ่อแม่หรือข่มขู่พยานในคดี เลขาทองปลอมก็เจอคดีโกงแชร์แถมยังเข้าไปตีท้ายขวดทนายในคดีเพียงเพื่อหาประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ความเสื่อมของจำเลยนอกจากมาจากวงแหวนเสื่อมก็มาจากความอกตัญญูปล่อยให้วงแหวนด่า ถมถุยใส่พ่อแม่ตัวเอง ที่ยายสมควรแช่งไว้พวกนี้จะได้รับกันไปเต็มๆทุกตัวเพราะการว่าให้ร้ายคู่อื่นถือว่าเป็นกรรมทางวาจา ไม่สำนึกบุญคุณแม่ที่อุ้มท้องและเบ่งตัวเองออกมามีสิ่งมีชีวิตที่อัปมงคลอยู่ใกล้ตัวชีวิตนี้จะหาความสุขความเจริญได้อย่างไร กระแสตกเพราะทำตัวเองอวดรวยอวดเก่งสำคัญตัวเองเกินไปสุดท้ายคงไม่เหลือใคร หลังวันที่8ก็รู้ว่าควรอยู่ต่อหรือเปล่าคิดว่านะคดีนี้ยุ่งเหยิงพยานกระทบพยานมากไม่ควรยึดเวลาเลยขอให้ศาลอย่ายึดเวลา ตามแผนของพวกมัน